ใช้สก,าก้าวจูจูลี่หล่าใจเอา,เอาคุดข่าวมาหรอก้าสติกากัตเจเนียมาอะต้องยาเดสกลงเด็กกูทช้โหลจูจูลี่หล่าตัวจ้ามาพี่ป่าเดะเปิดประตูรถเปิดประตูรถเปิดประตูรถ ก้าะก้าผุ้ิงปาเปิดโุดากาผุ้ิงนะเนาะประตูสวยเนะาะตะก้าเบลียวละรถสุดากา้รกาเปิดประตูรถเปิดประตูรถก้าะก้าผุ้ิงปาฉีดน้ำยาฉีดน้ำยาฉีดน้ำยา เสื้อผ้าฉีดสูดาการอนพยนน่ะเนาะน้ำยาสูดาการอเสื้อผฉีดน้ำยาฉีดน้ำยาเสพียผ้าทำความสะอาดทำความสะอาดตั้งชื้อยรคป่าทำสุดาการอ ลกปาลกเจเนาะความสะอาดสุดาการอตันชีงเนียวเปล่าน,นะทำความสะอาดทำความสะอาดตันชีงเงียลูกปาทำความสะอาดกระจกทำความสะอาดกระจก แมนตั้งชียนเยลกปาทำความสะอาดสุดากาตั้งเชเยนเยลกจาะเนาะกระจกสุดาการองแมนกูเบียร์ละทำความสะอาดกระจกทำความสะอาดกระจกแมนตั้งเชเยนเยลกปาใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร,ร์ไมโครไฟเบอร์อาวะนะุธตงบาใช้สุดาการบอต้งบาผ้าสุดาคาร์บเดไปซ่าหรือผ้าโลตงเนยไมโครไฟเบอร์สุดาการอไมโครไฟเบอร์เดียวเนาะใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ไมโครไฟบาอาวุธต้งบาเช็ดให้แห้งเช็ดให้แห้งชเช่าออกโต้งปลาเช็ดสุดากา่าตกจาเนาะแห้งสุดากเช่าจดาให้แห้งสุดาก่าีเนียมาเช่าเอาเช็ด ໃຫ້ແຫ້ງເຊັດໃຫ້ແຫ້ງເຊົ້າອາວເຕົ້າປາລອກສະຕິກເກີລອກສະຕິກເກີສະຕິກາຂွာປາລອກສຸດາກາຕີນຍາມາຂွာດາໂອບິ້ນສສຸາກາສະບລກສລສະก สติกาควาบากะตำแหน่งที่จะติดกะตำแหน่งที่จะติดกันแม่เนียโวมันซาบากะโซดาการ์โมันซาไคลนาตำแหน่งสุดาการ์โรตีเนียามาการเนีนยโวเบียรอพิเตกะตำแหน่งที่จะติด กะตำแหน่งที่จะติดกัมแม่เนียกูมันซาปาเอาเทปมาแปะเอาเทปมาแปะได้ยูรากะปาเอาโุดาการ์บอเนาะเทปโุดาคาร์ไกูเบอยละเอาเทปมาสวยเนาะได้ยูลปาปา แปะสุดาการีตินิยมากัดปาลูบยาลาพิเต้เอาเทปมาแปะเอาเทปมาแปะเทปอยู่ลากัปปาค่อยๆเช็ดให้เรียบค่อยๆเช็ดให้เรียบย่านอา่างเช็ดเช็ดตกปาค่อยๆเช็ดสุดาการ์ตูนเช็ดเช็ดตกเนาะ ให้เรียบสุดากาดเปียนเนียเอางบเยอะแนละ้เนาะค่อยๆเช็ดให้เรียบค่อยๆเช็ดให้เรียบย่นานอ๋พเชฟเชฟเตกป่าติดสติกเกอร์ติดสติกเกอร์สติกาเก้าป่าติดสติกเกอร์ ติดสติ๊กเกอร์สติกากราปาค่อยๆลอกค่อยๆลอกพีพีขวาบาค่อยๆสุดอะการ์โดพีพีลอกสุดากาขวานะเนาะค่อยๆลอกค่อยๆลอกพีพีขวาบาลอกเทป ลอกเทปเทปขวาบาลอกสุดากาขวาเนาะเทปสุดากาศได้กูเบลล่เนาะจะมาโอกาสได้ไดกูเบลล่ลอกเทปลอกเทปไดปขวาบาใช้ผ้าเช็ดใช้ผ้าเช็ดเอาวุตัตรงปีเต้าป่า ใช้โซดาการ์ลอตงนาเนาะใช้ผ so ้าสวยเนาะเป็กซ่าตงนาอาวุสาตงนาเช็ดโซดาการ์ลอต้งเนาะใช้ผ้าเช็ดใช้ผ้าเช็ดอาวุธต้งบีตกป่าเป็กซ่าต้งบีตกป่าโรเลียาเลยเนาะใช้ผ้าเช็ดอาวุธต้งบีตกป่าฉีดน้ำ ฉีดน้ำเยีเพียมบ่าฉีดน้ำฉีดน้ำเยีเพียงบาเช็ดให้แห้งเช,งดงชง็ดให้แห้งเช่าอ่างตกปลาเช็ดสรากาตกจ๋าเนาะให้แห้งเช่าอ่างเช็ดให้แห้ง เช็ดให้แห้งเช่าอ่างเตาปลาอย่าพึ่งล้างอย่าพึ่งล้างมาซีตีเน่ล้างสุ้ักซีซจอรเนาะอย่าพึ่งล้างสวยเนาะมาซีตีเน่อย่าพึ่งล้างอย่าพึ่งล้างมาซีตีเน่ รอให้เต็มสามวันรอให้เต็มสามวันต้องยาพี่เอาเซาบารอสุดาการาเ้าหนะเนาะเต็มสามวันกองี่เอาเต็มสุดาการาพล่ละสามวันสุดาการต้องยาให้เต็มสามวันสวยเนาะต้องยาพี่เอารอ ให้เต็มสามวันรอให้เต็มสามวันต้องเงย็บเี่ยวเส้าป่าถ้าเต็มสามวันแล้วล้างได้เป็นปกติครับถ้าเต็มสามวันแล้วล้างได้เป็นปกติครับ ต้องยาพีบีเยินป้งปองมันอาการเซลูย่าเรียกยาเต็มสามวันโสดาคาร์ลต้องยาพีด่าเนาะเต็มสามวันแล้วสวยเนาะต้องยาพีบีถ้าเต็มสามวันแล้วสวยเนาะต้องยาพีบีเย็นล้างได้ล้างได้เซลูย่าเร่ เป็นปกติสุดาการรอปงมันอจัจจเนาะถ้าเต็มสามวันแล้วล้างได้เป็นปกติครับถ้าเต็มสามวันแล้วล้างได้เป็นปกติครับต้องย็บเจี๊ยบีหินปงมันอาจยจเสซอโลย่าเดีดย 啊、两个身边加把手心。